คู่ต่อไปนี่เต็มตัวได้เลยนะครับ ซัดลูกนี้ ไล่ขึ้นมาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อเจ็ดแล้วครับ โอ้โหย้ายกลับมาสนามนี้ก็มีประตูให้ดูอย่างรวดเร็วเลยครับ ผ่านไปแค่ไม่ถึงสองนาทีครับมีสองประตูในครึ่งเวลาหลังครับวิเชียรหนึ่งครับแล้วก็เป็นทางด้านอาจื๋ยครับเพิ่มอีกหนึ่งเหมือนกันครับ เต้ยมองแล้วข้ามฟ้าไปด้านซ้ายครับกอบจับลงได้ลูกนี้โดนตัดเลยหาจังหวะจิ้มโอ้โหแล้วโดนชนจากด้านหลังครับ ผู้ตัดสิน ควักมาแล้วให้เป็นใบเหลืองด้วยครับยังดีครับยังอยู่นอกกรอบนะครับ ตอนนี้ถ้าขยับเข้าไปนิดนึงนี่จุดโทษเลยนะครับ
โอ้แล้วดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ ไหลแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่ ลูกนี้ไม่เหมือนเวสบอมเมื่อคืนครับฟรีคิกระยะแบบนี้เมื่อวานนี่ แมนยูในโดนฝังมาแล้วครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูของอาติขึ้นมาครับเล่นสั้นทันทีครับ เตย เติ้ลยัดขึ้นมาสองลูกนี้โดนสะกิดนิดนึงยังไปได้ครับเติ้ลแทงออกมาตรงกลางครับปล่อยหลอกสวยครับทางซ้ายสปีดทันหรือเปล่า ทันครับก๊อฟ ก๊อฟข้ามฟากถึงหรือเปล่าทางขวาครับยังได้ครับเต้ย ล็อกเข้าขวามีซ้อนสองไม่ผ่านครับเอาแล้วดักได้ครับตอนนี้ จะสวนกลับครับแทงทะลุช่องออกบอลมาสะดุดโอ้โหดูครับจังหวะนี้ไปสะดุดช่องเท้าด้านหลังเองครับ แล้วดูสวนกลับให้มาแปะเบาเกินไปครับอาจื๋ยแล้วโดนสวนขึ้นมาทางขวาครับอาแล้วมาแล้วมีพื้นที่ โอ้โหแม่ลูกนี้สกัดเหมือนผิดเหลี่ยมครับเติ้ลครับ เดินเร็วทันทีครับเต้ย แม่ดีหลบสวยครับเต้ย ม้วนสองชันแลบแล้วได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ เล่นเร็วทันทีครับนัด แหมลูกนี้ล้มไปครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อเลยครับ จะผ่านไม่ได้ครับชันแลบ จังหวะสองเอาเบิร์นไม่ดีครับ ตากออกมาทางขวาครับ โอ้โหแล้วว่างเลยครับตัก ยิงครับลูกโอ้โหแม่ลูกนี้เฉียวนิดเดียวครับเสาสองครับ โอ้จังหวะนี้เลยตะบันด้วยขวาตักนอกกรอบเขตโทษครับ ยิงโอ้โหแม่เหมือนเปิดมากกว่าครับจะเปิดให้เพื่อนเสาไกลครับ โอ้โหยัดขึ้นมาสวยครับ ตู ตูขวากันนัดเต่งเน่งแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้มายังติดเซฟครับผู้รักษาประตู โอ้ของมิเชลสติลครับ ยังปฏิเสธไม่ได้ครับตัวสุดท้ายครับเป็นเตะมุมทางขวาครับบุกต่อครับเปิดยัดตรงกลางไม่ผ่านครับมาจะให้ต๋องครับอาจือโอ้แล้วเปิดช้าครับมิเชลสติล ไหลมาเต่งเน่งต๋องโอ้โหแปรลูกนี้ไส้แตกเลยครับ โอ้โหแม่จ่อๆแบบนี้ไม่เหลือซากเลยครับโอ้โหไปปล่อยให้ผ่านมาครับ แม่จะล็อกไม่ผ่านครับจังหวะนี้วิเชียรสติลครับ ทีมที่บอลเลยครับผู้สินเล่นต่อครับยังเป็นบอลของวิเชียรสติลทางซ้ายครับ จะเล่น หนึ่งสอง อีกแล้วครับแม่วันนี้บอล หนึ่งสอง ของวิเชียรสติลก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ ผ่านมาห้านาทีเศษครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับยังถือว่าเป็นหน้าอาจือทำได้ดีกว่าครับ เติ้ลบอกให้เพื่อนขยับขึ้นไปครับวันนี้รับบทเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเติ้ลวางมาลึกเกินครับเอ้าแล้วผู้รักษาประตูจับของง่ายทำให้มันเป็นของยากแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหผู้รักษาประตูดูครับยังไงก็จังหวะนี้จริงๆปล่อยไปเลยก็ได้ครับไปรับเข้ามาแล้วตัวเองอยู่นอกกรอบใช้มือจังหวะสองไม่ได้ครับโอ้โหดูครับลูกนี้ เกือบจะเสียหายเลยครับมาจังหวะไปเล่นยากครับ ทางฝั่งทางด้านขวาครับวิเชียรสติลโอ้โหนี้ตัวเล่นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับเปิดชันแลบแล้วบอล กระดอนออกด้านข้างไปเป็นบอลทุ่มในด้านขวาของวิเชียรสติลครับ สกอร์นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอาจือครับตอนนี้ยังทำได้ดีกว่าครับ ให้ตรงกลางมานัดว่างเลยครับ ขวามีเติมครับเต้ยอ้าวติดเครื่องมาจังหวะนี้ยิงเสาแรกครับโอ้โหยังปฏิเสธได้ครับผู้รักษาประตูเอ้าแล้วดูไปแตะบอลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้ผู้รักษาประตูนี้ต้องบอกว่าวันนี้เมื่อสกัดบอลไม่เด็ดขาดจริงๆครับ โอ้แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับสำหรับอาจือครับถอดทางด้านป๋องออกส่งแชมป์ลงไปครับโอ้โหดูครับวันนี้ ผู้รักษาประตูนี่ยังไงครับของทางด้านวิเชียรสติลปัดบอลแต่ละครั้งนี่ไม่พ้นอันตรายครับ การเคลียร์บอลของกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูไม่เด็ดขาดครับวันนี้สำหรับวิเชียรสติลครับเสียประตูแบบนี้นี่น่าเสียดายครับ ต้องบอกว่าเสียกันง่ายครับจังหวะแบบนี้จริงๆไม่ควรจะเสียครับ ไปเสียง่ายนี่ต้องบอกว่าเอาคืนนี่ยากด้วยครับ ให้ยัดตรงกลางมาวันนี้ตัก เบิร์นทางซ้ายเลยครับจังหวะเดียวครับโอ้โหดูให้บอลจังหวะนี้สวยครับวิเชียรสตีลทางขวาแหมเล่นกันเต็มพื้นที่ครับจับบอลแรกไม่ดีครับเตะทิ้งออกมาบอลฉลับเราดูดบอลลูกนี้เอ้า โอ้โหแล้วดูจะวิ่งแซงเจอสองคนครับเข้าไปบังแล้วก็เอาเป็นลูกทุ่มหรือเปล่าแหม ได้ครับทางด้านวิเชียรสตีล จังหวะตู่นี่ไปดูดบอลลงมานี่ดูดไม่ดีครับบอลมันลั่นออกไปเองครับ ให้แล้วไปครับวิเชียรสตีล สภาพทีมไม่สมบูรณ์จริงๆครับวันนี้ เปลี่ยนออกมาทางด้านซ้ายครับว่างทีเดียวครับ จังหวะเดี่ยวมาลูกนี้ดูครับทางซ้ายครับของวิเชียรสตีล เอาแล้วให้บอลไม่ดีนัดดักได้ครับอาจือ ดีเลยนิดนึง จังหวะสุดท้ายโอ้โหเจอสามคน จะไปแหวกลูกนี้เล่นยากเลยครับ โดนม้วนพยายามจะม้วนไปในโดนล้อมหน้าล้อมหลังไว้เลยครับ ยิงฉลับแล้วก็ผู้ตัดสินโอ้โหเอาจังหวะนี้ไม่ฉลับแล้วผู้ตัดสินชี้เป็นโกลคิกครับ แต่บอลนี่ไม่ได้ตรงกรอบเลยครับจังหวะนี้ถ่างออกไปเยอะครับ แล้วจะยังไงครับมีการขอเปลี่ยนตัวครับ คนที่จะเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นผู้รักษาประตูจะออกมาเล่นแล้วครับของทางด้านวิเชียรสตีลครับ ส่วนอาจือนี่ก็จะมีการขยับอีกคนคือทางด้านนุ้ยกำลังจะลงมาแทนตู่ครับ วันนี้ยืนศูนย์หน้าเลยครับตู่ เอานุ้ยลงมาครับตามตำแหน่งกันนุ้ยก็ เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับเดี๋ยวต้องดูว่าลงมาแล้วน่าจะยืนตรงกลางครับเพราะว่ามีทางด้านนัดก็ยืนค้ำหน้าได้ครับ ส่วนทางด้าน วิเชียรสตีลนี่เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับเอาผู้เล่นมาเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็ เอาผู้เล่นเอาผู้รักษาประตูไปเป็นผู้เล่นแทนแล้วครับตอนนี้ครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ดีครับแชมป์ จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างแฟชั่นชูกับสามชาติครับในคู่ที่สองครับ วันนี้ทำการแข่งขันเลทนิดนึงครับเอาแล้วโจกลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ กระโดดข้ามหัวผู้รักษาประตูเฉยเลยครับนัดครับมาว่าไม่ตรงกรอบครับบอลไปชันหลับนิดนึงครับโอ้โหแล้วดูให้บอล เร่งจังหวะเกินไปครับสำหรับทางด้านวิเชียรสตีลครับให้บอลกันผิดพลาดค่อนข้างจะบ่อยทีเดียวครับตอนนี้ เข้าขวาลองยิงเลยครับไม่ตรงกรอบครับนุ้ยลงมาใหม่ครับ ยิงชันแหลบโอ้โหแหมจังหวะนี้กอง กองหลังกับผู้สาวตัวนี้ของทางด้านวิเชียรซิลนี่ต้องบอกว่าให้บอลกันผิดพลาดบ่อยครับ ทำให้พวกเขาเล่นยากด้วยครับเต้ย ดีกลับมานัดจะให้เพื่อนนี่ไม่ดีครับแม่ลูกนี้เพื่อนไม่ขยับเลยครับ ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ วางออกมาทางขวาครับวิเชียรซิลยับสวยครับจังหวะนี้พลิกเข้าซ้ายครับล็อกเข้าขวาอีกทีหนึ่งแล้วยิงเลยครับโอ้โหปัดทิ้งครับแถวสองยิงสวนไม่ตรงกรอบโอ้โห วิเชียรซิลดูวันนี้มีปัญหากับการจบสกอร์ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ การจบสกอร์ในวันนี้ไม่เด็ดขาดครับรวมถึงเกมรับก็เรียกว่าไม่ค่อยเด็ดขาดเช่นกันครับเอ้าแล้วไปปล่อยบอลตกโอ้โหดูไว้กองหลังนี่น่าชะล่าใจจริงครับสำหรับอาจือครับสกอร์นำอยู่เยอะก็เลยประมาทนิดหนึ่งก็จังหวะนี้จริงๆถ้าตักดูดบอลลงมาได้มีโอกาสหลุดเดี่ยวเลยครับ เติม เติมจัดมาตรงกลางมือชันแหลบครับ ได้อยู่ครับวิเชียรซิลโอ้โหได้จับบอลลูกนี้แม่ห่างเยอะครับแล้วก็ทำบอลหลุดออกข้างไปเองเฉยเลยครับง่ายๆก็จังหวะแบบนี้ นัดพลิกให้ตรงกลางมาเต้ย เต้ยโดนซ้อนสองลูกนี้ไปไม่ได้ครับพี่บอลก็ไม่ฟาว สามต่อสามแทงทางซ้ายครับวิเชียรซิลครับ เก็บได้แต่ว่ายังไงครับโดนประกบอยู่โอ้โหตักจะลุยลูกนี้ไม่ผ่านครับ พักอกแล้วแหมนัดวิ่งแซงเลยครับต่อส้นกลับมาเต้ยแทงขวาว่างเลยครับนุ้ยจับแล้วไหลๆทีครับ แม่เพื่อนยังไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วเต้ยยิง โอ้โหนี่ครับ ลูกนี้หลอกสวยเลยครับโอ้โหแล้วเต้ยครับวิ่งมาเป็นคนที่สองครับซัดลูกนี้เสียบมุมเลยครับ แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับตอนนี้ถอดนัดออกเอาตู่กลับลงมาครับสำหรับอาจือครับ เช่นเดียวกับทางด้านวิเชียรซิลจะมีใครจับด้วยครับด้านข้างสนามครับ โอ้โหดูครับ อ่านี่ เปลี่ยนตัวมาแป๊บเดียวได้ประตูเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ เพิ่งจะเปลี่ยนตัวเมื่อสักครู่เองครับสำหรับทั้งสองทีมโหเปลี่ยนมานี่ทางด้านวิเชียรสตีลเสียประตูเพิ่มเลยครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นี่งานหนักพอสมควรเลยครับสำหรับวิเชียรสตีลครับ โอ้โห ตัวผู้เล่นวันนี้ก็เรียกว่ามากันไม่ค่อยจะสมบูรณ์อยู่แล้วเอาแล้วให้บอลกันโอ้โหเพื่อนขาตาย เรื่องหัวจิตหัวใจตอนนี้สำคัญแล้วครับสำหรับวิเชียรสตีลครับเล่นกันนี่แม่โมเมนตัมเนี่ยเทมาทางด้านอาจือกันหมดแล้วครับ เติ้ล ตู่กับเติ้ลดูครับแล้วเอ้ยแม่จังหวะนี้บล็อกได้ทันครับ ยังไงต้องสู้เต็มที่ครับสำหรับทางด้าน วิเชียรสตีลครับแพ้มากแพ้น้อยก็แพ้เหมือนกันครับ ตันเตะเล่นสั้นเลยครับก๊อฟ นุ้ยหนึ่งสองกลับมาก๊อฟอีกที ข้างหน้ายังไม่มีใครครับเล่นกันสองคนครับ ออกมาทางซ้ายครับเติ้ล ก๊อฟขนานเส้นมาโอ้โหข้างในยังไม่มีใครครับก๊อฟลุยเองแล้วจะยิงลูกนี้ บอลสุดท้ายไปชันแหลบกองหลังครับ เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับจังหวะนี้ครับของทางด้านอาเจครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะ corner kick นี่ได้ประตูเพิ่มเลยครับ เออจังหวะนี้ดูครับประกบกันไม่ดีอีกแล้วครับกองหลังครับ เกมตอนนี้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหวิเชียรสตีลวันนี้ ตัวผู้เล่นอาจจะเปลี่ยนโฉมเอ้าแล้วดูจังหวะนี้มาไปเล่นยากครับ ให้บอลกันวันนี้ไม่ค่อยดีครับดูว่าเกมรุกยังไงเอายิงเองอีกโอ้โห ใจคอดูว่าข้างหน้ามีอยู่สองคนเนี่ยยิงเองเลยครับ ใจร้อนไปด้วยครับจังหวะแบบนี้ต้องปันนี่หน่อยครับถ้าจะได้ประตูจากอาจือนี่ค่อนข้างยากเลยครับถ้าเกิดเล่นแบบนี้ครับ โอ้โหนี่กะยิงเลยครับแม่ ไม่ถึงก็ต้องขวาแล้วแชมป์ ย้อนกลับมาก๊อปเบิ้ลไม่ดีครับแม่จังหวะนี้ตรงกลางไม่มีใครเลยครับ แล้วสวนกลับมาสามคนครับวิเชียรสตีล แม่จะไปจ่ายตัดหลังลูกนี้ไม่ผ่านเต้ยครับดักได้สวยครับ โยกเข้าขวาครับเต้ย โอ้โหจังหวะนี้เข้าด้านหลังครับ ยิงเลยครับมาต้นครับจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ ให้ทางซ้ายมาลูกนี้ถึงครับโอ้โหแล้วจะหลบไม่ผ่านเลยครับอยากได้ลูกทุ่มแล้วกดดันต่อครับ ยัดขึ้นมาโอ้โหจะให้ก็ดูแล้ววันนี้ติดติดขัดขัดไปหมดครับ อุตลุยไปไม่ผ่านครับต้น ชี้บอกมาทางขวาสวยครับแชมป์มาแต่บอลแรกดีด้วยครับ ปล่อยให้นุ้ยครับ นุ้ย ทำท่าจะเปิดอยู่เปิดไปเสาสองแชมป์ซ้ายโอ้โหจังหวะนี้ยิงแล้วก็ ผู้ตัดสินเนี่ยเหมือนจะยังไงครับให้เป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านซ้ายครับ กระโดดมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ยิงอีกทีก็ไม่ตรงกรอบครับเติ้ล จังหวะนุ้ยก้มลงไปโหม่งเนี่ยโอ้โหโดนสกัดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเสียว่าเลยครับเจ้าตัวครับ มาดูคอร์เนอร์คิกทางด้านขวาครับ
โคตรเหนื่อยอ่ะ
ยิงอัดลูกนี้ก็ยังได้ลูกเตะมุมอีกทีครับสำหรับทางด้านอาจือครับ
อากาศแม่งอบอบเล่นหกคนอ่ะ
ยิงอีกทีไม่ตรงต่อครับเติ้ล อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเกมระหว่างอาจือกับทางด้านวิชาซิลครับ หลอกเข้าซ้ายมาดูครับขวามีครับไปมาทางขวาครับ ถึงครับจังหวะนี้สี่คนครับโอ้โหแล้วปุ้ย แม่ซัดลูกนี้ไม่มีหางเสือเลยครับ เอาแล้วล้มไปจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับอาแล้วสองต่อหนึ่งครับตอนนี้เต้น นุ้ยเน่งเน่งยิงเรียบร้อยครับโอ้โหแม่วางเท้ายิงง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ครับไม่พลาดครับ โอ้ยากเลยครับ สำหรับทางด้านวิเชียรสตีลโอ้ลุยเองเลยครับ เข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหก็ยังไม่ตรงกรอบอยู่ดีครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดช้าแล้วหมดเวลาการแข่งขันขอเชิญเพื่อนทั้งสองทีมเลยครับที่กลางสนามก่อนครับ โอ้โหวิเชียรสตีลวันนี้หนักจริงๆครับแม่พวกเขา เจอกับทางด้านอาตุ๋ยครับโอ้อาตุ๋ยต้องการสามคะแนนแต่ว่าเกมนี้ ถ้าเกิดว่าเอาประตูมาเพิ่มคะแนนได้นี่คงได้เยอะแล้วครับเกมนี้ครับ อ๋อชนะไปแบบสบายๆครับ